มาครับพี่น้องตามข่าวสารกันต่อนะครับก็มีข่าวสารของโยโกเรสนะครับมาอัปเดตกันต่อเหมือนแมนยูเนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะอ่าเขาเรียกอะไร move on จากนักเตะคนนี้นะครับบอกเลยครับว่าทางแมนยูนะครับมีรายงานบอกว่ากำลังต่อสายทีมงานโยโกเรสขออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนยูครับได้ติดต่อขอทราบสถานการณ์ล่าสุดกับทางทีมงานของวิกเตอร์โยโกเรสครับกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแข้งทีมชาติสวีเดนรายนี้กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของยุโรปไปแล้วล่อไปถึง เก้าสิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยสอง เกมตั้งแต่ย้ายจากโคเวนทรีซิตี้มาอยู่ในลีกาโปรตุเกสเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดาวซัลโวสูงสุดของสปอร์ติ้งในฤดูกาลนี้สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในลีกสูงสุดของโปรตุเกสครับโดยเขายิงได้ สามสิบเก้า ประตูและทำแอสซิสต์ได้ แปด ครั้งจากการลงสนาม สามสิบสาม เกมนะครับ ตั้งแต่วัย ยี่สิบหก ปีอย่างโยโกเรสเนี่ยเป็นคนสำคัญในทีมของรุยบอเกสโดยพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกได้อีกสมัยฟราบิซิโอ โรมาโน่ครับกูรูซื้อขายเขาก็บอกกับกิมมี่สปอร์ตว่าทีมงานจากแมนยูนะครับก็คือแมนทีมงานจากโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ติดต่อมาเพื่อทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ล่าสุดของโยโกเรสว่ากำลังดำเนินไปในทิศทางไหนนะครับ ก่อนหน้านี้มีการอ้างว่าการได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกน่าจะทำให้แมนยูสามารถบรรลุข้อตกลงได้อย่างไรก็ตามการที่แมนยูไม่ได้เข้าร่วมรายการแข่งขันดังกล่าวทำให้ข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้นมีความซับซ้อนด้วย รายงานยังบอกเพิ่มเติมว่าแมนยูครับจะได้รับแจ้งข้อมูลในทันทีหากว่าสถานการณ์ของยูเครสกับสโมสรอื่นมีความก้าวหน้าพร้อมรายงานว่าในตอนนี้ สโมสรกำลังติดต่อกับทีมงานของยูเครสอยู่นะครับเพื่อถามสถานการณ์ ก็ติดต่อยังไม่ขาดสายอ่ะอืม ยังให้ความสนใจอยู่นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับสถานการณ์ของยูโกเรสว่า ก็มีทั้งอาร์เซนอลที่เต็งนะที่บอกว่าเออคุยกับอาร์เซนอลลุล่วงแต่ตอนเนี้ย ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะไปร่วมงานกับเจ้านายเก่าอย่างรูเบนอโมริมที่โรงละครแห่งความฝัน นะรอดูได้นะครับในส่วนของยูโกเรส อาร์เซนอล ระวังให้ดีนะครับปืนโตระวังให้ดีเชลซีสอเอาด้วยท้าชิงเซสโก้นะครับ เอาละครับสิงห์บลูเชลซีอาจจะกระโดดลงสนามแข่งขันนะครับกับอาร์เซนอลในการเซ็นสัญญากับเบนจามินเซสโก้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ในขณะที่การตัดสินใจของอาร์เซนอลยังคงอยู่เครื่องหมายคำถามนะครับ เซสโก้เนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อเป้าหมายของอาร์เซนอลเนื่องจากพวกเขากำลังมองหากองหน้าระดับโลกเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับยูโกเรสแต่ความลังเลใจของพวกเขาในตอนนี้อาจจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง เชลซีครับได้เซ็นสัญญากับกองหน้าไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเอาชนะแมนยูในการปาดหน้าคว้าตัวเลียมดีแลบมาจากอิปสวิชทาวน์ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ ยังไงก็ตามเชลซีอาจจะยังไม่หยุดแค่ดีแลบเท่านั้นครับโดยเชื่อว่ากองหน้าอีกคนอาจจะเป็นตัวเลือกที่แท้จริงของทีม ขณะนี้ครับทีมของเอนโซ มาเรสกากำลังเจรจากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเจมี่กิทเทนปีกของอ่าของทีมนะโดยดอร์ทมุนด์เนี่ยปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้น สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับแต่คาดว่าพวกเขาจะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอที่ดีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ยังไงก็ตามครับสกายสปอร์ตเผยว่าพวกเขากำลังพิจารณาอยู่ด้วยว่าจะดึงกองหน้าอีกคนหรือไม่โดยมีอูโก อิกติเก้และก็เบนจามินเซสโกอยู่ในรายชื่อเป้าหมายของพวกเขาด้วย ขณะที่ตามรายงานของมิเรอร์ฟุตบอลครับบอกว่าเชลซีกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาขั้นสูงกับเอกิติเก้ วงเล็บนะว่าเป็นการเจรจาขั้นสูงนะครับ กับเอกิติเก้กองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งอาจจะมีค่าตัวอยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์นะก็ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับ โอ้สถานการณ์น่าสนใจครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของฮาวิเอเลียตครับเอเลียตเนี่ยรับไม่อยากเสียเวลาค้าแข้งไปเปล่าๆนะครับ ฮาวิเอเลียตกองกลางจากลิเวอร์พูลครับยอมรับว่าเขาไม่อยากเสียเวลาในอาชีพการค้าแข้งไปเปล่าๆในขณะที่เขากำลังเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่ลิเวอร์พูล แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างเอเลียตนะครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง สิบแปด นัดในฤดูกาลที่ผ่านมานะโดยเป็นตัวจริงเพียง สอง ครั้งเท่านั้นและช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ได้สำเร็จ เมื่อถูกถามว่าเขากำลังพิจารณาที่จะออกจากสโมสรที่เขารักหรือไม่นะเอเลียตก็บอกว่า มันเป็นเพียงสถานการณ์ที่ผมและทีมเนี่ยต้องคุยกันเพราะตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วและฤดูกาลหน้าผมจะอายุ ยี่สิบสาม ผมไม่อยากเสียเวลาหลายปีในอาชีพการแข่งของผมเพราะมันเป็นอาชีพที่วงจรสั้นมากคุณไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ผมต้องไตร่ตรองผมต้องดูว่าผมพอใจกับสิ่งที่ทำอยู่หรือไม่และผมจะพัฒนาตัวเองในฐานะผู้เล่นได้ยังไงเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมแค่อยากพัฒนาตัวเองและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดถ้าจะต้องไปที่อื่นผมก็ต้องตัดสินใจและผมแค่ต้องดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรทำให้ผมอยากจะออกจากทีม ผมรักสโมสรแห่งนี้ผมรักแฟนบอล ผมสนับสนุนพวกเขาด้วยพวกเขาก็สนับสนุนผมแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาชีพการงานของผมผมก็ต้องเลือก อืมอันนี้คือการเปิดใจนะครับของฮาวิเอเลียต มาตามนัดครับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ขออัปเดตสถานการณ์ของเจดอนซานโชครับอ่าอาจจะกลับมาเอาก็ได้นะ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับทุกท่านทุกคนบอกว่าทางบรูเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองเนี่ยได้ขอทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตของเจดอนซานโชกับทางทีมงานแล้วดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งในหลายสโมสรในยุโรปนะครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกแหละที่สนใจตัว ตัวรุกฟรีดอมอย่างซานโชของแมนยูนะเวลานี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่บอกไปก็คือซานโชเขาอะมีข่าวว่า ถ้ากลับไปแมนยูเนี่ยไม่ขอลงสนามในสีเสื้อแมนยูอีกแล้วก็คือว่าไม่น่าจะอยู่ในแผนของอโมริม และอีกอย่างก็น่าจะต้องตีจากแมนยูจริงๆซานโชกลับมาที่แมนยูหลังจากที่เชลซีเลือกจ่ายเงินชดเชยห้าล้านปอนด์ส่งเขากลับจากการยืมตัวเป็นประมาณหนึ่งปีนะครับซานโชใช้เวลาสี่ฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จกับดอร์ทมุนด์ก่อนที่แมนยูจะซื้อขาดมาด้วยค่าตัวเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ในเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นเขาก็มีช่วงเวลาที่ดีในการยืมตัวกับดอร์ทมุนด์ช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ทางด้านของแมนยูเนี่ยยังคงคาดหวังจะมีข้อเสนอยื่นเข้ามาขอซื้อเขาโดยต้องการขายซานโชออกจากทีมแบบถาวร ยังไงก็ตามครับเมื่อพิจารณาจากค่าจ้างของซานโชที่แมนยูแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการยืมตัวเกิดขึ้นอีกครั้งก็ได้เพราะว่า ซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่มีค่าจ้างแพงนะครับแล้วค่าเหนื่อยแล้วแล้วทีมอื่นๆที่จะเอาไปเงี้ยถ้าเงินถุงเงินถังไม่พอที่จะ support ในส่วนของค่าค่าเหนื่อยซานโชได้เนี่ยก็ต้องเป็นดีลยืมตัวถ้าซื้อขาดไม่ไหวนะครับ เพราะว่าถ้าแบกรับโอ้เยอะเกินไปเนี่ยก็บอกเลยว่า รับเงินฟ่อนเนี่ยซานโช ดอร์ทมุนด์ที่กำลังเริ่มมองหาตัวเลือกในตำแหน่งริมเส้นให้กับทีมนะครับโดยตอนนี้เชลซีกำลังเจรจาที่จะเอากิเทนไง แล้วก็ตอนตอนนี้ ก็บอกเลยว่าซานโชเนี่ยก็พอจะเป็นทางเลือกได้ ถ้ามองว่าเชลซีจะเอาจริงๆแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าถ้าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยจะเอาจริงๆนะครับก็พอเป็นทางเลือกได้แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเดินดิวล่าตัวจริงๆหรือไม่ อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับคืออะไรก็ตามแต่นะเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ พักผ่อนกันให้เยอะๆครับตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับเลิกเรียนเลิกงานแล้วก็มาฟังข่าวสารกับผมนะต่อยาวๆเลย